สวัสดีครับ ผมปอสลันก็วันนี้กลับมาติดตามสวนเกษตรกรในโครงการนะครับ หรือแปลงพี่อุ้ยนะครับ หรือพี่เอกพล ครั้งที่แล้วเรามาตามเรื่องของการจัดการทุเรียนหลังดอกบานในช่วงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันครับวันนี้กลับมาอีกครั้งครับ ก็มาดูกันต่อว่าหลังจากวันนั้นพัฒนาการทุเรียนเป็นอย่างไรบ้างเกษตรกรทำอะไรไปบ้างนะครับ เพื่อให้ได้ทุเรียนคุณภาพโอเคครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่อุ้ยกันเลยสวัสดีครับพี่อุ้ยครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ครั้งที่แล้วมามาดูพี่อุ้ยแต่งลูกแต่งลูกแล้วนะครับ
แต่ง
แล้วก็ ครับวันนี้ตอนนี้ทุเรียนอายุเท่าไหร่พี่
ตอนนี้อายุทุเรียนอยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่าวันครับ
อ่าสี่สิบวันนะครับ ตอนนี้ไซส์ก็ก็ใหญ่บองนมข้น ได้แล้วสี่สิบกว่าวันนะครับ ตอนนี้อ่ะพี่อุ้ย ทำอะไรบ้างครับก่อนหน้านี้
<coughs> ก็วันก่อนที่เรามาถ่ายทำกันก็คือในเรื่องของการแต่งผลครั้งที่หนึ่งนะครับ หลังจากแต่งผลครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็ได้ทำการใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงลูกนะครับ ก็ที่สวนก็ใช้สูตร สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ บวกกับอ่า สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด นะครับ อัตราส่วน หนึ่งต่อสาม นะครับ ก็ใส่ไปตอนนี้ใส่ไปสองครั้งแล้วครับ ใส่ครั้งที่หนึ่งในช่วงของแต่งผล ช่วงอายุ ยี่สิบ วัน ครั้งที่สองก็อ่าในช่วงของ อายุผล สามสิบห้า วันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ครั้งที่สามในช่วงของอายุผล ห้าสิบ วัน ครับ
อืม ก็คือหลังจากดอกบานมาสี่วันเนี่ยที่ได้ทำการแต่งรูปมาแล้วสองครั้ง
สองครั้งครับ
สองครั้งนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ ใส่ปุ๋ยบำรุงผลไปแล้ว
สองครั้ง
สองครั้งเหมือนกัน
ครับใช่
นะครับเอ่อทำไมพี่ถึงเลือกแต่งรูปถึงสองครับว่าเหตุผลยังไงบ้างเลย
ที่จริงที่สวนแต่งลูกถึงสามครั้งนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังแต่งไม่ขาดก็คือจะเห็นว่ายังไม่โยงนะครับ
สามครั้ง
เดี๋ยวเราเราจะแต่งอีกครั้งหนึ่งก็คือในช่วงของโยงนะครับ
อืม
ถ้าตอนนี้เนี่ยเราไว้เผื่ออยู่ที่ประมาณต้นละยี่สิบถึงยี่สิบลูกนะครับ ถ้าต้นเลี้ยงไหวเนี่ย ก็ ไว้ได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าต้นเลี้ยงไม่ไหวลูกอ่าบิดเบี้ยว ก็ต้องสอยออกอีกนะครับ
อืม ก็คือพี่แต่งไปสองครั้งเนี่ยเพื่อเพื่อลดการ
แย่งอาหาร
การแย่งอาหารเพราะว่าจำนวนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าของเราเนี่ยไว้ประมาณเท่าไหร่
ครับ ใช่ครับ
เราก็แต่งออกให้เหลือพอดีกับตามที่เราต้องการไว้
ใช่ แล้วก็อ่าก็คือ
นะครับ อ่า
อ่าหนึ่งคือเราไว้ ตามที่เรา ต้องการนะครับ
ครับ
แล้วก็พอสองครั้งที่สองเนี่ยเราเริ่มแต่งวางตำแหน่ง นะครับจะเห็นว่าในแต่ละกิ่งเนี่ยกิ่งไหนที่รับไม่สามารถรับน้ำหนักน้ำหนักได้เนี่ยเราก็จะแต่งออกนะครับ
อ๋อ
เพื่อง่ายในการโยงง่ายในการทำงาน
ครับโอเคก็อันนี้คือข้อดีของการแต่งผล
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มีการ บำรุง ใส่ปุ๋ยมาแล้วถึงถึงสองครั้งนะครับ สูตรก็เป็นสูตร สิบห้าศูนย์ศูนย์ เอ่อแล้วก็สูตร สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด นะครับ ก็ อัตราส่วนก็ตามปริมาณความใหญ่ของของต้นเนาะอันนี้ก็แต่ละสวนต้องไปพิจารณาเองนะครับก็การป้องกันโรคและแมลงล่ะ
ใช่ครับใช่ ป้องกันโรคแมลงอ่าช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือพวกหนอนนะครับ
อืม
ก็ตอนนี้ที่สวนก็ฉีดพ่นป้องกันไปสิบวันครั้งนะครับ แล้วก็พวกเพลี้ยแป้งครับ เนาะ
อ่านี่เราจะเห็นเพี้ยแป้งนะครับเดี๋ยวเราให้ดู
ขนาดฉีดไปก็ยังยังยังมีก็ยังอยู่ในเกณฑ์รับได้ครับ
ขาวๆนะครับ ก็คือหลังจากดอกบานเอ่อมาพี่ก็ป้องกัน มาประมาณสิบวันครั้งป้องกันพวกโรคและแมลงต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พวกบำรุงไปด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าปีนี้นะครับเอ่อตอนนี้ของฝนเยอะ
ใช่
ก็ทำให้พวก
หนอนดุมาก
หนอนเยอะเนาะดุเลยนะ
ดุมากดุมากครับ
ตอนนี้หนอนดุบ้าก็คือเราจะมีการป้องกัน นะครับพวกหนอนเจาะเมล็ดซึ่ง หลายๆคนกลัว ของในพื้นที่จังหวัด ชายแดนภาคใต้เนี่ยทุกคนก็จะเรียกว่าหนอนใต้หมดนะครับแต่ เกษตรกรในโครงการของเราเนี่ยก็จะมีการฉีดพ่น นะครับป้องกันหนอนเจาะเมล็ดอยู่แล้วนะครับก็เพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาในเรื่องของหนอนเจาะเมล็ดให้ได้นะก็ คือฝนฝนเยอะพี่ก็เลยเพิ่มปรับความถี่มาเหลือสิบวันครั้ง
ใช่ครับถ้าถ้าตรงไหนเอ่อ พ่นหลังจากพ่นแล้วก็ฝนตกใส่ก็อาจจะถัดลงมาเจ็ดวันครั้ง
อ๋อต้องมีการซ้ำมีการอะไรปรับความถี่ก็ปรับตามเอ่อเขาเรียกสภาพอากาศเนาะ
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าวันวันก่อนขึ้นแต่งเนี่ยแต่งรอบสองเนี่ยอ่าหลังจากเราวางตำแหน่งลูกแล้วเนี่ย
โอเคครับ
ยังมีหนอนเข้ามาเจาะ เพราะงั้นพอเราแต่งลูกขาดแล้วเนี่ยอ่า เราไม่สามารถให้ให้ลูกเสียหายได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าหนอนเข้ามาเจาะเนี่ยผลผลิตมันก็ต่ำลงเสียหายลงนะครับ
อืมเพราะว่าเราตั้งใจแล้วว่าโอเคเราไว้สมมติตอนเนี้ยเราไว้จะร้อยลูกก็คือร้อยลูกเนี่ยเราอยากให้เป็นเป็นเบอร์กล่องทั้งหมด
อืม ใช่
ก็ไม่อยากให้มีลูกอื่นเอ่อเสียหายนะครับเพราะมันจะ
ใช่ครับ
มันจะไปลดรายได้ของเราเนาะ
ใช่
ก็น่าจะต่างกันเยอะนะถ้าเกิด ลูกสวยแต่มีหนอนเนี่ย หายไป หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเรื่องของราคา
ใช่ครับใช่
เนาะซึ่ง เราควรจะป้องกันไว้ให้ดีอย่าปล่อยอย่าปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ทีนี้ปัญหาผมเห็นของพี่อุ้ย ตอนนี้หลายสวน เอ่อหลายสวนเจอปัญหาเรื่องของแตกใบอ่อน
ใช่ไปก่อน
เอ่อหลายสวนร่วงนะครับเสียหายไปเยอะ แล้วก็หลายสวนก็ ทรงเบี้ยว
ใช่ครับ
แต่มาดูสวนพี่ เอ่อไม่หลุดร่วงไม่มีปัญหาแน่นอน เบี้ยวก็ นิดหน่อยไม่เยอะนะ
ครับ
ไม่ไม่ได้เยอะมาก พี่มีการจัดการยังไงครับตอนนี้ใบอ่อนกำลัง ใบเริ่มกลางและเพสลาดแล้วครับ
ครับ
โอเค
ก็ที่นี่อ่ะอ่าที่สวนเนี่ยทำก็คือทำสองชุดใบเนาะแล้วแล้วก็ออกดอกเอาดอกนะครับ ใบชุดนี้ที่ออกระยะลูกนะก็คือใบชุดที่สามนะครับ เพราะงั้นเนี่ยที่สวนเนี่ยพยายามทำให้ใบชุดที่สามเนี่ย เล็กกว่าใบชุดที่สองให้ได้ นะครับแต่ไม่ถึงกับเล็กเกินนะครับ
อืม
ไม่ถึงกับเล็กเกิน เพราะถ้ามันเล็กเกินเนี่ย มันก็ไม่สามารถสร้างอาหารได้
ครับ
นะครับ ที่สวนเนี่ยนะครับจะฉีดพ่นในช่วงของใบเนี่ยเริ่มคลี่นะครับ ระยะนี้นะ ก็ฉีดพ่นปุ๋ยนะครับสิบห้า สิบสอง สิบเจ็ดบวกแคลเซียมบวกแมกนีเซียมนะครับ เนาะแล้วก็พอ ใบกลางหมดเนี่ยเราก็เติมแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับเพื่อเร่งให้ใบแก่
ระดับแตกใบอ่อนน่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นเลยนะพี่
ใช่ใช่ครับแต่ไม่ไม่ไม่เจอปัญหาร่วงครับ
นะยังไม่ไม่เจอปัญหาร่วง
เจอปัญหาแค่แค่ลูกบิดเบี้ยว
ที่ผมสันนิษฐานได้ไหมว่าแนวทางการป้องกันผลร่วงหรือผลเบี้ยวจากใบอ่อนเนี่ยของพี่อุ้ยก็คือหนึ่ง ทั้งเติมอาหารเข้าไป
ครับ
ทางดินอย่างต่อเนื่อง
ครับ ใช่
เอ่อเรื่องของการแต่งผลเพื่อลดการแย่งอาหารกัน
ครับ
นะครับแล้วก็เอ่อจัดการเรื่องของใบอ่อน
ใช่ครับ
เพื่อลดขนาดใบแล้วก็เร่งใบให้ใบแก่ให้ใบมาสังเคราะห์แสงได้ แล้วก็อีกทั้งยังวางแผน ให้ใบเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงลูก
ใช่ครับ
ไปได้อีก
ถ้าถ้าใบใบชุดนี้เนี่ยสามารถทำงานได้นะครับ
อ่า
หลังจากที่ใบชุดนี้แก่เนี่ยลูกจะโตแบบ พึบเลย
แต่กระโดดเพราะว่ามันอาหารมันไปที่ลูกหมด
กระโดดเลย ใช่ครับใช่
อืม อันนี้ก็ คือมันเป็นผมว่ามันน่าจะทุกอย่างเนาะการการไม่ทำให้ไม่ทำให้ลูกร่วงเนี่ยก็คือต้องแต่งคุณต้องแต่งลูกด้วย
แต่งใช่ครับ
คุณต้องเติมปุ๋ยทางดินด้วยคุณต้องป้องกันจัดการเรื่องของใบอ่อนด้วย
ใช่ ใช่แล้วฉีดฉีดอาหารให้ลูกด้วย
มาทำ อ่าฉีด
อืม
อาหารลูกไปมันก็ทำให้
อืม
ปัญหาเรื่องใบอ่อนเนี่ยจะไม่กระทบต่อปริมาณผลผลิตนะครับ ผลผลิตก็มีเผื่อไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนนะครับ ของพี่นี่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวช่วงประมาณเดือน
สิงหาครับ
สิงหา ทางทางปลายเดือนเนาะ
ปลายเดือนสิงหา
ปลายเดือนสิงหา ก็ผลผลิตจะออกสู่ตลาดแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้มาเห็นพัฒนาการเอ่อ ได้เห็นเรื่องของการจัดการนะครับก็ เดี๋ยวครั้งต่อไป เราจะติดตามมาต่อ นะครับว่าทุเรียนหลังจากสี่สิบห้าวันเนี่ย สี่สิบวันขึ้นไปเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันเนี่ย เกษตรกรจะมีการจัดการแบบไหนบ้าง ใบจะเริ่มแก่แล้วก็ลูกจะโตเร็วอย่างที่เกษตรกร บอกไว้หรือเปล่า นะครับเนาะแล้วก็ คุณภาพของทรงผลการเบ่งพูจะเป็นอย่างไร ก็เดี๋ยวมาติดตามกันใน อี พี ต่อไปนะครับ ใครที่เห็นเป็นแนวทางก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสวนตัวเองได้นะครับอันนี้ก็ บอกหมดไม่มีกั๊ก ก็เหลือที่ว่าเอาไปประยุกต์ใช้หรือเปล่านะครับก็โอเคครับ เดี๋ยวก็ครั้งต่อไปเดี๋ยวมาติดตามครับว่าการพัฒนาของของผล ที่อายุเอ่อประมาณราวๆสัก
ขยายภู
ขยายภูแล้วกันนะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันเนี่ยพัฒนาการจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับแล้วก็สภาพใบ ตอนนี้ใบอ่อนต่อไปใบน่าจะแก่อีกกี่วันนี่จะใบแก่ นะครับก็จะได้เห็นพัฒนาการเนาะอีกครึ่งทางนะครับโอเคครับวันนี้สวัสดีครับ